ทุกคนคือแบบมาเรียนต่อจีนแต่ว่าคนจีนยังไม่รู้จักชื่อมหาลัยเราเลยอะแล้วเราจะแบบ หางานได้ไหมอะไม่ค่ะ ถ้าเราเป็นนักเรียนของพี่อีนะคะ ไม่มีทางส่งไปในมหาวิทยาลัยที่ไม่มีคุณภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะมาพูดถึงว่ามองมหาวิทยาลัยจีนยังไง ให้รู้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพนะคะ และจะเสริมมาให้ด้วยนะคะ ว่าทำไมถึงต้องไปเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำหรือว่ามีคุณภาพในประเทศจีนค่ะ หลายๆ คนเนี่ยจะชอบเข้าใจผิดว่าเออเนี่ยไปเรียนต่อที่ประเทศจีนเนี่ยคือเรียนมหาลัยไหนก็ได้ขอแค่ได้ภาษาขอแค่ได้ทุน จริงๆแล้วคือไม่ใช่นะคะ มันเป็นหลายๆอย่างนะที่เราต้องคำนึงถึงเพราะว่าความจริงแล้วการศึกษาเนี่ยก็คือการลงทุนใช่ไหมคะมหาวิทยาลัยจีนเนี่ยดูยังไงถึงจะรู้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามาดูว่าเขาว่าอยู่โครงการอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งก็คือว่าอยู่ในโครงการ C9 หรือเปล่า C9 เนี่ยเป็นเหมือนกับว่า Ivy League ของประเทศจีน ซึ่ง C9 เนี่ยก็คือรัฐบาลจีนเนี่ยเลือกมาแค่ 9 แห่งเท่านั้นที่ว่ามหาลัยนี้เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพของประเทศจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแบบดูก่อนเลยว่า เอ้ย มหาลัยเนี่ยอยู่ในโครงการ C9 หรือเปล่า ซึ่งมหาวิทยาลัยจีนประมาณแบบ 2-3 พันแห่ง เขาเลือกมาแค่ 9 แห่งเท่านั้นนะคะ แล้วถ้าสมมติเราบอกว่า เอ้ย เกรดหนูเนี่ยไม่พอที่จะเข้า C9 ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีอีกโครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการ 985 นะคะ ซึ่งโครงการ 985 นี้เนี่ยเป็นโครงการที่รัฐบาลจีนเลือกเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการประมาณ 30 กว่าแห่งเนาะที่รัฐบาลจีนเลือกออกมา รองลงมาจาก C9 เนี่ยก็คือโครงการ 985 เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเราบอกว่า เอ้ย พี่หนูเข้า 985 ไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ อันต่อมาก็คือจะเป็นโครงการ 211 นะคะ 211 เนี่ยก็จะเป็นแบบประมาณ100กว่าแห่งก็คือมากขึ้นกว่า 985 เนาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือโครงการ Double First Class ก็คือคนจีนเรียกว่า双一流ค่ะ แต่ว่า双一流เนี่ยเราต้องดูดีๆนะว่าเป็น双一流 Type A หรือว่า双一流 Type B มันต่างกันเยอะมากเลยนะ ถ้าให้พี่แนะนำจริงๆเนี่ยก็คือเราควรที่จะเรียนมหาวิทยาลัยที่อยู่ใน C9 985 หรือว่า 211 นะคะ เพราะว่า Double First Class เนี่ยหลังๆมานี้พี่ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าคนจีนก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่ามหาวิทยาลัยที่เราดูเนี่ยไม่ได้อยู่ในโครงการที่พี่อี้บอกไปเนี่ยก็อาจจะต้องดูด้วยว่ามหาวิทยาลัยที่เราเข้าเนี่ยเขาเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นด้านไหนโดยเฉพาะหรือเปล่านะคะ เช่น ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเรียนเรื่องการแสดงเนี่ยมหาวิทยาลัยแบบ Beijing Film Academy อย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้ติดโครงการ แต่ว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งด้านสายการแสดงเนี่ยก็น่าสนใจอยู่นะคะ ก็คืออาจจะต้องเป็นแบบ top 5 ในสายนั้นๆเลย อีกคำถามหนึ่งที่นักเรียนชอบถามพี่อี้ก็คือว่า แล้วพี่คะหนูควรที่จะเน้นมหาวิทยาลัยที่ติดในโครงการหรือว่าที่ติดในสายอันดับของเรานะคะ คือพี่อยากจะบอกว่าถ้าเป็นปริญญาตรีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพี่จะแนะนำว่าให้เลือกมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับในโครงการมากกว่า แล้วก็ป.โทเนี่ยค่อยไปเลือก มหาวิทยาลัยที่ติดตามสายของเราจะดีกว่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าสาขาที่เราจะเรียนเนี่ยมัน niche ขนาดไหน มันแบบ special ขนาดไหน แล้วถ้าเราเรียนกับมหาวิทยาลัยชั้นนำกับมหาวิทยาลัยที่ไม่ใช่ชั้นนำเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของคุณภาพอาจารย์ค่ะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอาจารย์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำเนี่ยจะมีการจัดการที่ดีกว่า คุณภาพอาจารย์ก็จะดีกว่าด้วยค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่าแบบส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเก่งๆหรืออาจารย์เก่งๆเนี่ยเขาก็อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำเพื่อจะเสริมโปรไฟล์เขาเหมือนกันค่ะ ต่อมาก็คือเพื่อนและสังคมที่เราจะได้นะคะ เราก็จะเจอเพื่อนเก่งๆ ในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆที่จบมาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำแล้วเขาก็อาจจะเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเจอเพื่อนๆที่อาจจะในอนาคตช่วยเราได้มากกว่า มาพูดถึงโอกาสการหางานกันนะคะ โอกาสการหางานเนี่ยก็แตกต่างกันค่อนข้างมากเลยค่ะ ถ้าเราจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำเนี่ย มันจะมีระบบวีซ่าที่เขาจะเอื้อให้เราทำงานในประเทศจีนต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆเลยถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะทำงานต่อที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีเลยนะว่าเราอะจบจากโครงการ 985211 หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะเพิ่มคะแนนให้เราเป็นพิเศษค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆคนไหนนะคะที่กำลังจะเลือกมหาวิทยาลัยเรียนต่อนะคะพี่อี้อยากจะให้เราเนี่ยคิดไกลๆว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ออกแบบการเรียนของเราเนี่ยให้กับอนาคตของเราด้วยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้อย่าลืมกดไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย